ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุจิตรา Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับ Travel with Min EP ที่ 20 นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะมินจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินเล่นที่สถานที่หนึ่งนะคะ ก็คือ Schloss Charlottenburg นะคะ นี่รถไฟมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะมานั่งรถไฟไปทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Wilmersdorfer Straße นะคะ เราจะมาทานอาหารนะคะที่ร้านอาหารนี้เลย ช้อนทองนะคะทุกคน นี่เราก็สั่งมาเป็นชาไทยนะคะ และก็เป็นข้าวมันไก่นะคะทุกคน นี่น่ากินมาก เดี๋ยวเรามากินข้าวกันค่ะ จะบอกว่าข้าวมันไก่ก็คืออร่อยมากค่ะทุกคน ถ้าใครมา Berlin นะคะ ก็สามารถแวะมาที่ร้านอาหารไทยช้อนทองได้นะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปทางนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีป้ายรถเมล์นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะนั่งไปที่ Schloss Charlottenburg ค่ะ เราจะนั่งเป็นสาย 309 นะคะ นี่รถบัสมาแล้วนะคะทุกคน ไปนั่งรถกันจ้า และนี่นะคะก็เป็นวิวระหว่างทางค่ะ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะเดินไปที่ Schloss Charlottenburg นะคะ บรรยากาศก็กำลังดีนะคะ ทุกคนไม่หนาวมาก เพราะว่ามินแต่งตัวมาอุ่นมาก <laughs> เพราะว่าขี้หนาวมากๆก็เลย ต้องแต่งตัวอุ่นนิดนึงนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 5 องศานะคะ ทุกคนก็ถือว่าไม่หนาวมากนะ และแล้วนะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ Schloss Charlottenburg เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไฟแดงกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไฟแดงตรงนี้ไปนะคะ นี่ก็จะเป็นที่นะคะ กดตรงนี้เลย มันก็จะขึ้นสัญญาณนะคะว่ามีคนกำลังจะข้าม เนื่องจากช่วงนี้นะคะเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ เขาก็กำลังจะทำการตั้งตลาดคริสต์มาสค่ะ ทุกคน ฉันก็ว่าอยู่ฉันหอมอะไร ที่ไหนได้เขาเปิดแบบว่า ขายพวกแบบว่าของ sweet แล้วนะทุกคนดูนี่ และนี่นะคะก็คือร้านขนมหวานนะคะทุกคน โอ้โห เดินมาเมื่อกี้คือหอมมากเลย ตลาดคริสต์มาสที่นี่คงต้องใหญ่มาก เพราะว่า ดูจากการตั้งแล้วทุกคนดูดิ มีตรงนี้นะ แล้วเมื่อกี้ก็คือยาวไปฝั่งเนี้ย ก็จะมีไว้ทางนึง นี่ ตรงนี้ก็มีอีกจ้า เดี๋ยวถ้าเขาเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมา vlog ให้ดูนะคะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศหน้าวังนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในสวนกันเลยค่ะ ทุกคนวันเนี้ยที่จริงอะตั้งใจว่าจะมาแบบตอนกลางวันนะทุกคนแต่ว่าเมื่อคืนคือง่วงมากหลังจากทำงานก็เลย ตื่นสายนิดหน่อย <laughs> ที่แรกก็จะไม่มาด้วยนะ แต่ก็เราก็อยากจะพาตัวเองมาสูดอากาศข้างนอกบ้าง มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ พอเดินเข้ามาในสวนนะคะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้เรารู้สึกว่ามันมืดเร็วมาก <laughs> คือแทบจะไม่มีใครเลยแล้วแบบอากาศแบบมันเย็นมาก แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราได้มาแบบว่า มาในช่วงที่แบบมันสงบมากๆ และนี่ทุกคนดูนี่ นอกจากจะมีสวนที่กว้างแล้วนะคะ ตรงข้างๆก็จะมีเป็นที่นั่งนะคะสำหรับนั่งเล่นด้วย
ลมพัดแบบแรงมากเลยอะ มินเนี่ยก็คิดไว้อยู่แล้วว่าแบบถ้ามาวันนี้มันจะเงียบมากแล้วมันก็จะครึมมากๆซึ่งมันก็ครึมจริงๆนะคะทุกคน แต่ก็ไม่คิดว่าจะเงียบขนาดนี้ เธอดู คือไม่มีใครเลยจ้ะ นอกจากฉันคนเดียว ทุกคน ดอกไอ้นี่มันสวยมากเลยอะ
ในช่วงเย็นและช่วงเช้านะคะ ก็มักจะมีผู้คนนะคะมาวิ่งผ่านสวนแบบนี้นะคะ และเนื่องจากช่วงนี้นะคะ เป็นฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ก็จะมีใบไม้หล่นเต็มพื้นแบบนี้นะคะ
เฮ้ยทุกคนไฟเปิดแล้ว
ทุกคนเวลาเขาเปิดไฟก็จะได้ feel แบบโรแมนติกโรแมนติกแบบนี้นะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้นั่งรับลมชมวิวนะคะ ไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า ชิลมากๆ แต่เนื่องจากวันนี้นะคะ เรามีภารกิจที่จะ ไปเดินดูของอุปกรณ์นะคะ เดินป่า เดี๋ยวมินนะคะก็จะมา vlog ให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ ว่ามินจะไปเดินป่าที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆรอติดตามกันด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราไปดูอุปกรณ์เดินป่ากันเลยจ้า ทุกคนเนื่องจากช่วงเนี้ยมินรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่มินอยากจะชวนทุกคนนะ สำหรับคนที่แบบว่า introvert ลองออกมาเดินข้างนอกดูนะทุกคนมาแบบ รับลมชมวิว สวยๆบ้าง มันก็จะดีต่อสุขภาพเรามากๆเลย ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย เปิดโอกาสให้กับตัวเองเนี่ยได้มาเจอสภาพแวดล้อมที่แบบว่าเป็นธรรมชาติสวยๆบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่แบบว่าใกล้บ้านก็ดี หรือถ้าใครมีเวลาแบบมากๆอ่ะก็สามารถแบบว่า นำตัวเองนะคะไปเที่ยว หรือว่าสถานที่ธรรมชาติที่สวยๆได้ เพราะว่า มันจะช่วยเป็นการเติมพลังให้กับตัวเองค่ะ ทุกคน แต่เริ่มมืดแต่เด็กนะคะทุกคนที่นี่คือ อุบัติเหตุบ่อยมากเลยเนาะ ไปไหนมาไหนก็คือว่ามักจะเจอ รถกู้ภัยนะคะทุกคน
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ Alexander Platz กันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง Alexander Platz เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของอุปกรณ์การเดินป่าที่ร้านนี้กันเลย ที่ร้าน Decathlon นะคะ ที่สาขา Alexander Platz เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสาขาที่ใหญ่มากๆ ที่นี่นะคะก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายจำหน่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านกีฬาไหน ยกตัวอย่างเช่นกีฬาเดินป่า ปั่นจักรยาน สกี หรือว่าฟุตบอล หรือว่าอื่นๆมากมายค่ะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่เรานะคะซื้อในวันนี้ค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันเลยค่ะ ทุกคนอยากจะบอกว่าวิวระหว่างทางกลับบ้านคือวันนี้คือสวยมากทุกคนดูดิ มีดาวเต็มฟ้าเลยนะคะ ทุกคนสวยมากเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะมินก็เดินทางมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมินจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่า นี่เลยว่าเรานะคะซื้ออะไรมาบ้างนะคะ
และชิ้นแรกนะคะที่มินซื้อมาเนื่องจากว่ามินนะคะ มี plan ที่จะไปเดินป่านี่มินก็เลยจัดมาเลยจ้าแทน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 นี่รองเท้าเดินป่านะคะทุกคน เป็นของแบรนด์คิชวานะคะ อู้น้องแบบ น่ารักมากแล้วก็ใส่สบายสุดๆ ราคาของน้องนะคะก็ไม่แรงเลยค่ะ อยู่ที่ 59.99 ยูโรนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็สักประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะทุกคน เป็นชิ้นแรก และต่อไปนะคะก็คือนี่เลยเป็นถุงเท้าเดินป่านะคะทุกคน เป็นของแบรนด์เดียวกันนะคะ ก็คือ Quechua นะคะ นี่นะคะทุกคนเป็นถุงเท้าที่แบบสำหรับการเดินป่าโดยเฉพาะเลย น่ารักมาก ก็ราคาอยู่ที่ 14.99 ยูโรนะคะ ก็สักประมาณ 400-500 บาทไทยนะคะทุกคน และชิ้นต่อไปที่เราซื้อมาก็คือ
นี่เลย แท้กางเกงเดินป่านะคะทุกคน นี่ หน้าตาของน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นของแบรนด์เดียวกันเลยนะคะ ก็คือ Quechua นะคะ ราคาของน้องนะคะก็อยู่ที่ 24.99 ยูโรนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 800-900 บ้านเรานะคะ และเราก็ได้ซื้อ นี่เลยเป็น แจ็คเก็ตนะคะ เป็นเสื้อกันหนาวธรรมดา ของแบรนด์ Esprit นะคะทุกคน น่ารักมาก เอาไว้ใส่เป็นแบบ everyday look หรือว่า ใส่ไปเดินป่าก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนกันหนาวได้ดี นี่ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เท่มากเลยค่ะทุกคน และชิ้นต่อไปนะคะก็คือ เป็นของมัมมี่นะคะ นี่ ซื้อมาฝากมัมมี่เป็นชุดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นของแบรนด์ Esprit เหมือนกันนะคะทุกคน น่ารักมากแล้วก็ผ้าก็ดีด้วยนะคะ และชุดต่อไปนะคะเป็นซื้อไปฝากหลานนะคะนี่ น่ารักมาก เป็นของซาร่านะคะทุกคน เนื้อผ้าคือแบบนิ่มมาก เนื้อผ้าซาร่านี่แบบ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง และชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือ นี่เลยเป็นของหลานนะคะทุกคน เป็นของแบรนด์ Esprit นะคะ สีชมพูหวานแหววน่ารักมาก ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยกับการรีวิวนะคะ ก็นี่นะคะก็เป็นสิ่งที่มินซื้อในวันนี้ แล้วก็ยังแอบไปกดซื้อออนไลน์ด้วยนะคะ เสื้อกันฝนนั่นเอง เพื่อเอาไว้แบบว่าใส่ไปเดินป่าแล้วเกิดแบบเหตุการณ์ฝนตกอะไรเงี้ยมันจะได้กันฝนได้ เสื้อกันฝนนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับคนที่ชอบเดินป่านะคะ ซึ่งทุกคนมินจะบอกว่า มินไม่ได้ช้อปปิ้งนานมากแล้วมินก็เพิ่งมาค้นพบว่าการช้อปปิ้งนะคะก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่มินเนี่ยพูดตรงๆก็เป็นคนที่ค่อนข้างใช้เงินที่ค่อนข้างประหยัดในระดับหนึ่งก็เลยมักจะไม่ค่อยได้แบบซื้อของอะไรมากมาย แต่เวลาช็อปทีนะคะก็จะใช้เงินค่อนข้างเปลืองอยู่เหมือนกันนะคะ แต่มินก็พยายามใช้อย่างมีเหตุผล แล้วก็ให้คุ้มค่าที่สุดเพราะว่าเวลามินเลือกซื้อของนะคะมินจะเลือกซื้อตามคุณภาพเป็นหลัก ซึ่งก็ต้องเหมาะสมกับราคาที่เราจ่ายไปด้วยก็อยากจะให้ใช้ของที่ซื้อเนี่ยอยากจะให้มันใช้งานได้ให้นานที่สุดเท่าที่มินจะสามารถทำได้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปที่มินนำมาฝากในวันนี้ มินก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบ vlog นี้ไม่มากก็น้อย หากเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องมินเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอที่มินจะมานำเสนอเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย